สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็มาดูนะครับวันนี้นะครับพี่เอ็มเดอร์นะครับมาจอดทำอะไรที่หน้าบ้านลุงครับนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับลุงออกมาแล้วนะครับ ลุงออกมาแล้วนะครับ นะครับว่าพี่เอ็มเดอร์มาทำอะไรที่บ้านลุงนะหน้าบ้านลุงนะครับวันนี้นะครับ
อย่าลืมนะครับไลฟ์เฟซนะครับทุกคนครับช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับผมเพิ่งขายได้1กล่องนะครับขอ
นะฮะ นี่ครับนี่ครับก็มาดูกันนะครับ
ก่อนจะถึงวันที่ 25นี่นะวันที่25นะครับ ขอ
นะครับพี่เอ็มนะครับพี่เอ็มมาทำอะไรเอ่ยนะครับ พี่รถพี่เอ็มเดอร์นะครับมาทำอะไรกันนะครับวันนี้นะครับ
ตัว คุณจะได้มันลุงครับคุณ นักกีฬาวันนี้ลุง
นะครับนี่นะครับนี่นะครับก็ พี่เอ็มนะครับก็ ขับรถออกแล้วนะครับ พี่เอ็มขยับรถคู่หนึ่งนะครับพี่เอ็มขยับรถสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับ
ผมตามถูกหวยบ่เนาะไม่ถูกเลยเด้อนะฮะคุณ พจน์ติโชตนะครับดียามเช้าตุ้มตามกดให้จ้าครับคุณพจน์นะครับ
นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวลุง นี่นะครับ
คุณ
นี่
อะไรนะคุณมาคุณเมียงออนหรือเปล่านะครับ
ระวังไว้นะครับพี่เอ็ม นี่นะครับก็
มากดให้แล้ว
เอาไว้หน้าบ้านนะครับนี่ครับช่วยลงนะครับ
เปล่า ลูกสาวเป็นอย่างไรบ้างเป็นห่วงมากๆจากเชียงใหม่ครับสบายดีนะ
มา นี่ครับเปิดเลยนะครับ
ก็แหละนะคุณวันนี้
ฝากเลยนะ
ได้ครับ
ไว้ตรงนี้ก็ได้
ดูแลสุขภาพด้วยนะนะครับคุณประวี
เอาอะไรมาดู
น้ำ
แม่ศิริกรตุ้มตามถูกหวยบอกไม่ถูกเลยเด้อนะฮะ
นี่นะครับก็ช่วยขนน้ำนะครับให้
คุณบังออนนะครับคุณดาด้า
นี่นะครับเอาไว้ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้แหละโอเค
ชาแนล ครับ
ไว้ตรงนี้แหละ
ตามพระอาจารย์พลบอกให้พากันไปอาบน้ำมนต์น้องมนต์ด้วย ผมกำลังพูดถึงพระอาจารย์พลเลย คุณพลเอาไข่ ส่งมาว่าไง
โอ้เยอะมากหลาย เดี๋ยวมันจะปวดเอวหรอกมันไข้นี่ที่มันก็ได้
เอาแกมเอาไปให้ป้า ให้ค่ะนะเอาไปให้ ให้ใครก่อน ให้ลุง
ตั้งไหนดีเนาะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ นะไม่รู้บังหรือเปล่า เดี๋ยวน้ำลงนะ
นี่นะครับ
นี่นะครับน้ำนะฮะ
ต้นฮักได้ยังกาแฟ
ได้แล้วครับได้แล้วขอบคุณครับพี่
โอ้ลุง
เอาไข่ไปมอบให้กับโรงเรียนนะ เดี๋ยวก็น้ำ
นี่นะครับน้ำแพ็คนะครับ20แพ็คนะครับผม
น้ำนะครับน้ำ20แพ็คนะครับช่วยกันขนลง
โอเค
เฮ้ย
อะไรพี่
ผมช่วยปิดงานผมช่วยปิดงาน
มา
นะครับนี่นะครับก็เป็น
ไปคนละ
บรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
น้ำ 20แพ็คนะครับที่
ก็
เดี๋ยวนะ
เราช่วยกัน
น้ำนะครับ 20แพ็คนะ
โอ้โห
ถ้าไม่ได้ผมไม่เสร็จนะฮะ
ครับ นี่นะครับน้ำ
ตายเลยพี่นาย
พระอาจารย์
ใช่เลยเนี่ย
นี่นะครับน้ำ20แพ็คนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ผิดหรือเปล่าเนี่ย
ผิด
ปิดเลยขอบคุณมาก
ใช่ ปิดงานครับ
นี่ครับพี่เอ็มเดอร์นะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำเอาน้ำไปบริจาคนะครับ
บุญเนาะนะครับ
พี่เอ็มเดอร์ก็ร่วมบุญด้วยนะครับนะก็คือเอาน้ำมาให้ลุงนะครับ20 แพ็ค
20 แพ็คนะครับผม
มาให้กับลุงนะครับเป็นสะพานบุญนะครับเอาไปแจกให้ตามโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่ลุงจะนำไป บริจาคให้นะครับผมนี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตรงนี้นะครับ
ครับผม นะฮะ
พอดีว่าได้
สวัสดี
เช้านี้
ไปทำธุระก็เลยไปหาร้าน
พี่ขวัญเอก Channel ครับสวัสดีคุณรัตดาวัน
ได้แล้ว
ขายน้ำนะคะเมื่อวานนี้หาทั่วเตางอยเพราะว่า
แม่บางออนนะครับ ตุมตาพาชันพลครับผมขอบคุณมากนะครับที่บอกนะครับ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
สวัสดีกดให้แล้วครับสวัสดียามเช้านะครับแม่ผู้ติดตามนะครับคุณ ปรอนทิพย์ทิพย์นะคุณทองทิพย์ทิพย์นะครับสวัสดีครับ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับหลังจากที่ลุง ได้
เมื่อวานแล้วนะโอ้ท่านบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับให้ผมไปรดอาบน้ำมนต์นะครับได้เลย
นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันใช่ไหมครับ
นะครับ ก็ผมก็พูดถึงพระอาจารย์ผลเหมือนกันเมื่อวาน
ได้เอา
หิวข้าวแล้วเนาะ
นี้นะครับ
อาราจอ
นะ
คุณหลินหลินนะครับสวัสดี
นะครับผม
ลุงนะครับก็เตรียมตัวนำนักเรียนไปส่งนะครับลุงก็เตรียมตัวนำนักเรียนไปส่งนะครับ
ค่ะแวะมากดให้ทุกช่องเลยที่เคียงข้างลุงครับผมแม่สิริพรนะครับ สวัสดีตุ้มตามสวัสดีครับแม่สิริพร
น้ำนี่ครับ FC ครับนี่น้ำ
นะครับลุงก็
คุณพรสวัสดีตอนเช้านะครับมาแล้วมาแล้วแม่ซีสวัสดีครับนะฮะคุณปราณี
จะนำนักเรียนไปส่งที่โรงเรียนนะครับณตอนนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศณตอนนี้ในที่หน้าบ้านลุงนะครับในตอนเช้านี้นะครับ
คุณทองสุขเจ็ด ไม่รับ
หลังจากที่พี่เอ็มเดอร์นะครับก็ได้นำน้ำ
อดเลยเสียดายมากเลยนะครับเสียดาย
มา ส่ง
นะฮะ
ให้ลุงนะครับจำนวน20แพ็คนะครับนำน้ำมาให้ลุงนะครับ20แพ็คนะครับเพื่อเอาไป บริจาคนะครับตามสถานที่ต่างๆนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับหลัง
พูดเร็ว
นี่ครับก็พี่ต้นฮักก็ช่วย
มาแล้วไอ้ปิดมาแล้ว
ลงน้ำด้วยนะครับ20แพ็คนะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับ
ใช่ไหม
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
เอามาโทรศัพท์แบบ
โอ้ครับแบบไปครับผม
นี่นะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวลุงก็จะไปส่งนักเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวลุงก็กำลัง จะเตรียมตัวไปส่งนักเรียนนะครับ
เป็นฝาแฝดกันแล้วอ่ะ ครับผม เอาไปถวายวัดครับผม
นี่นะครับว่านะครับ ลุงก็เตรียมตัวเอา นะครับลุงก็จะไปส่ง
แล้วลุงก็จะไปส่งน้องไปโรงเรียนนะครับ
น้องไปโรงเรียนแล้วนะครับ
ไอ้ซิด เจ้าคือตื่นสวยแท้
บ่ตื่นเช้าเด้
อ๋อ
นี่นะครับก็เป็นชิดปากแปรนะครับ
โอ้ตื่นเช้าอยู่นอนว่าสวย
ดูรถให้ลุงด้วย พี่ชิดรถถอยรถถอยรถถอยตุ้มตาม
โอ้ถอยกันเลยถอยกันเลย
นะครับรถถอยนะครับ เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับนี่นะครับ ลุงก็พานักเรียนไปส่งแล้วนะครับลุงพานักเรียนไปส่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหน
วันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะไปไหนกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับ เป็นบรรยากาศ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ แล้วก็ บริเวณรอบๆนะครับณตอนนี้นะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับณตอนนี้นะครับนี่นะครับ เป็นบรรยากาศ ของหน้าบ้านลุงนะครับ และลุงก็ไปส่งนักเรียนนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับ นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ และอีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือการสนับสนุนการดูโฆษณา รวมถึงการดูคลิปดูไลฟ์สดนะครับสัก คนละ 3 นาทีนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อ AI นะจะได้นำ เข้าสู่ระบบนะครับ จะได้มีการสร้างรายได้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ การสนับสนุนนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลีอาชามาดิพีชนะครับ หรือว่ากาแฟกกอกลูทีนแซดนะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับนะครับไลท์เม็กด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับ ผมก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ แล้ว ตอนนี้ครับก็ดูบรรยากาศนะครับโหสวยมากเลยครับ บริเวณ หน้าองค์ปู่นี่นะครับ หน้าบ้าน หลังบ้านลุงนะครับ หน้าองค์ปู่และหลังบ้านลุงนะครับ ก็มีเมฆมากมายเลยนะครับ และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ